หน้าทอน
ครับมื้อนี้มาพอผมก่อนนะครับกับยกนะครับของคนขยันนะครับ channel ฮะโอ้ยยุงกัด
<laughs>
นะฮะมื้อนี้ มากันอยู่ที่บรรณทอนนะครับ อยู่สวนพันธุ์กาไม้ของวะทอนนะครับ พอดีมา ซื้อพันธุ์กาไม้น้ำเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้ราคาถูกๆนะเพื่อนๆเพื่อนสนใจมา ได้เลยนะมาซื้อน้ำเพิ่นได้เลย อยู่บ้านนทร ตำบล
บนบงเหนือ
บงเหนือนะครับอำเภอ สว่างจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรกาด
ศูนย์แปดแปดหกเก้าเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หกสาม ศูนย์สามเจ็ด สามเจ็ดเก้าเก้านะครับ ท่านผู้ใดบ่ฮู้ทางก็โทรมาเบอร์นี้ครับ หรือว่าอยากทราบราคาว่ามีไม้หยังแหน่อยากได้ไม้หยัง นะฮะพอท่องเพิ่น เป็นศูนย์เรียนรู้เพาะพันธุ์กล้าไม้อยู่แล้ว หรือว่าผู้ใดมีที่หลายๆ อยากปรึกษาพ่อท่องว่าต้องปลูกไม้หยังสิเฮ็ดจังใดคือไม้ตัวนี้จังสิ ดินหนูนี่มันเป็นจังซี่จังซี่จะปลูกไม้หยังจังสิเกิด อันนี้ลองโทรมาปรึกษาเพิ่นได้ครับเพิ่นรับสายแล้วเพิ่นที่ปรึกษาให้ตลอด มันยี่สิบสี่ชั่วโมงไงล่ะแปดชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพิ่นขอนอนอีกแปดชั่วโมง นะครับแล้วพ่อก็สิมีนักรักเลยนะครับก็สิเป็น ไม้ที่มีมูลค่านะครับ
โอ้ไม่ย่างคุณย่างไปแปลงคุณงามไทย
นี่ไม่ไม่ไม่มีคุณค่าก็สิมีไม้ย่างนะครับพะยุงพะยุงไหหลำตะเคียนตะเคียนทองนะครับ พูดไม่ย่าง
ที่ไม่ฮักกับมี่
คัดมะค่าโกฮอกมะค่าโมฮอกบ่แม่ ก็มีนะครับ กะขี้เขาควายก็มีเพื่อนๆหลายครับ นี่ฮะอันนี้ที่เป็นต้นยุ่งเอ้ยต้นย่างเนาะ ต้นย่างอันนี้ไม่
ย่างหน้า
ครับ อันนี้ไม่แดง ไม่แดงต้องปลูกคู่กับอันนี้เด้อ
ต้นบักมี่บ่
ต้นนี้ เป็นอย่างพอยีสีแล้วพวกเราของนี่
มันมีอย่างติดมือ
อ่าฮะ
<laughs>
<laughs> ตลกครับดอกกันเลยข้างคนจะเป็นต้นกระพี้นะครับกระพี้เขาควาย งามครับ
คือบ่เอาซั้น
เอา โอเคครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องขยัน channel ไปนะครับบ๊ายบาย
บาย